ช่วงวิกฤตนี้ผมได้พบกับเรื่องราวใหม่ๆที่อยู่รอบๆตัวเรา ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับกรุงเทพให้มากขึ้นและทุกคนจะภูมิใจกับกรุงเทพที่เราอยู่ กรุงเทพปัจจุบันสามารถเดินทางได้อย่างง่ายดาย ตอนนี้เรามาอยู่ที่มิวเซียมสยาม เรามาดูเรื่องราวของกรุงเทพและศิลปะที่ยังคงเก็บไว้ให้คนรุ่นหลังได้ชื่นชม เราสามารถเห็นวิถีชีวิตและศิลปะวัฒนธรรมผ่านสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา และนี่ก็เป็นหนึ่งสถานที่เก๋ๆที่หลายๆคนชื่นชอบ ตลาดน้อยร้อยปี ย่านเก่าแก่ของกรุงเทพที่ยังคงเต็มเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ ความคลาสสิก สถาปัตยกรรมโบราณ และวิถีชีวิตของคนไทยเชื้อสายจีน การเช็คอินไทยชนะ ยังเป็นสิ่งที่จำเป็น วัดโพแห่งนี้ของจริงสวยกว่าในภาพถ่ายที่เราเคยเห็นหลายเท่า ผมว่าการได้มาถ่ายภาพสวยๆที่นี่ มันสุดยอด หาที่ไหนในโลกนี้ไม่ได้อีกแล้วครับ เดินขนาดนี้ก็ต้องมีเมื่อยกันบ้างครับ ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องนวดแผนไทย อยากให้นักท่องเที่ยวทุกคนได้มาลองสัมผัส มันดีจริงๆครับ ถนนข้าวสารถึงแม้ช่วงนี้ยังไม่มีนักท่องเที่ยว แต่ถนนข้าวสารก็ไม่มีวันหลับไหล ทุกที่ถ้าเราสงสัยหรือไม่แน่ใจว่าเสี่ยงติดโควิดหรือไม่ คุณแค่เข้ามาในเว็บไซต์ บี เค เค โควิด สิบเก้า หรือ บี เค เค โควิด สิบเก้า เพื่อประเมินสถานการณ์ด้วยตัวเอง ผมแนะนำให้โหลดแอปพลิเคชันเหล่านี้ไว้ ทำให้การเดินทางของเราสบายใจมากขึ้น มาทำให้กรุงเทพเป็นเมืองที่เราทุกคนภูมิใจ และน่าเที่ยวกันเถอะครับ Proudly Bangkok.